น่าจะเหมือนวัวนมเลยเห็นไหมครับ แล้วก็เตี้ย อ้วนเตี้ยขาสั้นมากคอสั้นกะโหลกใหญ่ครับ น่าจะสั้นๆ จะเป็นแกตบี้สายพันธุ์หนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ 1,500 บาท มีทั้งตัวเพศผู้และเพศเมียนะครับผม ไก่ซิลกี้นะครับผม
ค่ะ
อันนี้สีก็จะออกส้มๆเทาๆอีกตัวก็จะเป็น
ค่ะ
Showgirl นะครับผม ที่คอก็จะไม่มีขนคล้ายๆนกกระจอกเทศนะครับผมสำหรับลูกค้าทางช่องก็สามารถลดพิเศษได้อีกครับ แค่แจ้งว่ามาจากทางช่องครับผม
ปกติก็จะไม่ค่อยเห็นเขาเท่าไหร่นะคะนี้
ใช่ครับผมหายาก
หายากเหรอคะ
ครับเป็ดไข่นะครับ แต่จะเป็นเป็ดจุกหัวจุก
ค่ะ อ๋อเขามีหัวจุก
จะมีหัวจุกใช่ครับ โตก็จะเป็นขนปุยๆค่อนข้างสวย เป็นไก่แจ้ไก่เตี้ยนะครับผม ก็จะเป็นสีแฟนซีหน่อยตัวเมียจะเยอะหน่อยจะมีตัวผู้1ตัวเมีย3อันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ900 บาทครับผมเป็นนกพิราบแฟนซีราคาคู่ละ1,500 บาทครับผม อันนี้ก็สามารถลดราคาได้อีกครับ สำหรับลูกค้าพิเศษที่มาจากทางช่องนะครับ สามารถแจ้งมาได้ครับผม
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะคลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาไก่เป็ดนกยูงที่ร้านอันดามันนกสวยงาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นไก่ซิลกี้นะครับผม
ค่ะ
อันนี้สีก็จะออกส้มๆเทาๆอีกตัวก็จะเป็น
ค่ะ
Showgirl นะครับผม ที่คอก็จะไม่มีขนคล้ายๆนกกระจอกเทศนะครับผม
เขาจะเป็นอย่างนี้เองเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ละ ใช่ครับผม อันนี้ราคาอยู่ที่ 1,500 บาท คู่นี้ อายุก็ประมาณ7 เดือนได้ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นเพศผู้ทั้งสองตัวเลย
อ๋อ นี่คือเพศผู้ทั้งสองตัว
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ อ้าว แล้วทำไมตัวหนึ่งเขาเหมือนคอยาวๆ ตัวหนึ่งคอสั้นแล้วคะพี่
อีกตัวที่คอยาวๆก็อาจจะดูเพราะว่าไม่มีขนที่คอ
อ๋อ
จะเป็นโชว์เขาจะเรียกว่า Showgirl ครับ
ค่ะ อย่างตัวนี้ก็คือมีขนเขาก็เลยเหมือนดูแบบนั่นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ดูเหมือนคอสั้นๆใช่ครับตัวผู้ทั้งคู่ครับ
อ๋อแต่จริงๆตัวผู้ทั้งคู่ ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะนี้
มีเข้ามาเรื่อยๆครับ เมื่อวานก็มีหลายตัวเหมือนกันนะเมื่อวานขายไปหลายตัวครับ
วัน ตอนนี้เหลือแค่สองตัวนี้
ใช่ตัวนี้เหลือแค่2ตัวครับอาทิตย์นี้
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไก่ฟ้าลีฟนะครับผม ไก่ฟ้าจากประเทศจีน นี่ก็จะเป็นลีฟอายุประมาณ3 ปี
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ 14,000 บาท อันนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับผม
หมายถึงว่าเขาเริ่มให้ไข่แล้วเหรอพี่
ใช่ให้ไข่มาแล้วครับ
ค่ะ
อายุประมาณ4 ปี แต่หางก็จะยาวกว่านี้ครับ หางจะยาวเป็นเมตรเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
สำหรับลูกค้าทางช่องก็สามารถลดพิเศษได้อีกครับ แค่แจ้งว่ามาจากทางช่องครับผม
ปกติก็จะไม่ค่อยเห็นเขาเท่าไหร่นะคะนี้
ใช่ครับผมหายากครับ
หายากเหรอคะ
ครับ
หมายถึงว่าเขาเพาะพันธุ์ยากหรือว่า
เพาะพันธุ์ยากครับเพาะพันธุ์ลูกต่อปีเขาจะให้ค่อนข้างน้อยไม่เหมือนพวก golden พวก yellow พวกนั้นนะครับ
ค่ะแล้วสีเขาล่ะคะจะมีหลายสีไหมพี่
สีก็จะมีสีเดียวครับลีจะมีสีนี้สีเดียวครับ
ค่ะ ก็คือมีสีนี้สีเดียว
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะลูกเขาเล็กกว่านี้ยังพอมีมาขายบ้างไหม
น้อยครับมีบ้างแต่น้อยครับ
น้อยใช่ไหมคะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไก่ฟ้าโกลเด้นนะครับผมอายุประมาณ 5-6 เดือนสีก็เริ่มออกบ้างแล้วตัวผู้สีก็
ค่ะ
ค่อนข้างเริ่มออกแดงๆเห็นมาแล้วครับ
มีให้เลือกหลายตัวเลยอ่ะ
อย่างตัวซ้ายตัวที่2แล้วก็หางสีส้มๆแซมขึ้นมาแล้วอันนั้นก็จะเป็นเพศผู้หัวก็จะค่อนข้างส้มๆขึ้นมาแล้วครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พวกนี้จะเริ่มเต็มก็อายุประมาณปีหน่อยๆแต่ 9 เดือนก็จะลอกค่อนข้างเยอะลอกสีลอกค่อนข้างเยอะแต่ผสมพันธุ์ได้ก็ตัวผู้ต้องปีกว่าครับตัวเมียประมาณปีหนึ่งอันนี้จะเป็นไก่ฟ้าโกลเด้นอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ
ค่ะ
2,000 บาทคู่ละ 3,500 บาทครับผม
ค่ะ
อันนี้เลี้ยงไม่นานก็ทำพันธุ์ได้เลยครับผม
มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะนี้
มีเข้ามาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
ชุดนั้นก็จะเป็นไก่ต๊อกนะครับผมจะอยู่คละกันอยู่จะมีนกยูงด้วยแล้วก็จะมีไก่ต๊อกสีขาวไก่ต๊อกด่างแล้วก็เป็นสีพื้นสี normal ไก่ต๊อกนี่ราคาพิเศษอยู่ที่ราคาตัวละ300 บาทครับผม อายุประมาณ4 เดือน ตัวละ300 บาทครับผม ถ้าลูกค้าเอาหลายตัวก็สามารถลดราคาได้อีกครับ แล้วก็มีนกยูงอินเดียไซส์นั้นก็ประมาณ4 เดือนครับ อันนั้นก็ตัวละ 3,000 บาทคู่ละ 5,000 บาทครับผม
ค่ะ ไก่ต๊อกนกยูงอินเดียก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ครับผมมันจะอยู่รวมกันอยู่กันสังคมค่อนข้างเยอะ
ถ้าไซส์เล็กกว่านี้มีอีกไหมคะพี่ไก่ต๊อก
<laughs> มีคลากัน มีครับไก่ต๊อกไซส์เล็กกว่านี้ก็มีครับราคาก็ตามไซส์นกยูงก็มีครับ
ค่ะ นกยูงก็มีเหมือนกัน ค่ะ
ราคาของนกยูงอะครับคิดตามเดือนเหรอครับ
ครับผม ใช่ครับตามไซส์ตามขนาดอายุด้วยครับ เริ่มตั้งแต่ 1,500 บาทครับผม อายุประมาณ2 เดือน ราคาอยู่ที่ตัวละ 1,500 บาท ราคาก็ขึ้นตามอายุตามไซส์ขนาด
ค่ะ
เป็นไก่งวงนะครับผม อันนี้เหลือสีจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่น่าจะเป็นเพศเมียเพราะอันนี้อายุประมาณ4
ค่ะ
เดือนและตัวค่อนข้างโต
ค่ะ
อันนี้ตัวละ300 บาทครับผม แล้วก็
อันนี้เหลือน้อยนะเนี่ย
ใช่ครับผมแล้วมีด้านในร้านอยู่จะมีตัวละ200จะมีอีกชุดหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
อันนี้
ก็ราคาก็ตามไซส์
ราคาตามไซส์ครับผมถ้าอายุประมาณ2
ค่ะ
เดือนเดือนครึ่งนี้ก็อยู่ประมาณตัวละ200ครับผม
มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะเนี่ย
ใช่ครับมีเข้ามาเรื่อยๆครับผม อันนั้นก็จะเป็น เป็ดไข่นะครับผมเพศเมีย
ค่ะ
ก็จะเหลืออยู่ค่อนข้างน้อยมากวันนี้เพราะว่าเมื่อวานขายไปเยอะ
ตอนนี้เป็ดเหลือน้อยค่ะ
ใช่ครับปกติจะมีทุกอาทิตย์ครับสามารถสั่งได้เป็นร้อยๆตัวครับ แล้วก็จะมีตัวใหญ่ๆโตขึ้นมาหน่อยก็คือห่านกับหัวโตๆพวกนั้นก็จะเป็นห่านสีเทา
อ่า อยู่ด้วยกันเลยนะคะตอนนี้
ห่านชุดนี้ใช่ครับอยู่ด้วยกันได้ห่านชุดนี้อายุประมาณ1สัปดาห์ครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ300บาทครับ
เป็ดเมื่อกี้เท่าไหร่นะคะพี่
เป็ดเมื่อกี้ตัวละ50บาทครับผม
ค่ะเป็ดตัวละ50นะคะเนี่ยเป็ดกับห่านอยู่ด้วยกันเลยค่ะเนี่ยแยกออกไหมคะเนี่ย
ใช่ครับผม ห่านตัวละ 300อันนี้อายุประมาณ1สัปดาห์ครับตัวค่อนข้างโตหน่อย
ค่ะ ถัดมานี้แล้วคะพี่
ถัดมาก็จะเป็นห่านเหมือนกันครับตรงนี้ห่านทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ เหมือนไซส์ใหญ่กว่าไหมคะเนี่ย
ใช่เป็นห่านสีเทารุ่นเดียวกันครับ
อ๋อรุ่นเดียวกันเหรอคะ
ใช่ครับผมตัวละ 300บาทอันนี้ปล่อยเชื่องได้เลี้ยงเชื่องเข้าบ้านในเสียงดังหน่อย
ค่ะ เราไม่เจอลูกไก่
<laughs> ลูกไก่หมดครับอาทิตย์นี้หมดเกลี้ยงครับไก่ไข่
ค่ะแต่ก็มีเข้ามาเรื่อย
มีเข้ามาทุกอาทิตย์ครับผมสามารถโทรมาสั่งจองกันได้ครับผม
ๆลูกไก่ราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ราคาเท่าเดิมครับก็คือ50บาทครับผม
ค่ะตัวละ50นะคะ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ครับผม
ให้ห่านเล่นเหรอครับ
ให้เขาแทะครับเพราะว่าถ้าเวลาหลังเขาเปียกก็จะไซขนกันบางทีหลังก็จะเป็นแผลต้องทำเชือกไว้ให้เขาไซ
ให้เขาแทะเล่นค่ะ
แทะเหมือนแทะผักอะไรพวกนั้นนะครับ
แต่เขากินไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็ตามธรรมชาติ ก็กินไม่ได้ครับ
ค่ะ
ก็ตามธรรมชาติก็จะชอบแทะผักพืช พวกพืชเขาจะกินพืชครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็ดไข่นะครับแต่จะเป็นเป็ดจุกหัวจุก
ค่ะ อ๋อเขามีหัวจุก
จะมีหัวจุกใช่ครับโตก็จะเป็นขนปุยๆค่อนข้างสวย
คือเขาเหมือนว่ามาจาก เป็ดเหมือนกันแต่ว่าเขาจะมีแตกพันธุ์มาอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะอุ้ย
เพราะเป็ดเขาก็จะมีหลายสายพันธุ์เหมือนกัน
เหรอคะแล้วเราจะเจอบ่อยไหมคะแบบนี้
จริงๆก็มีแต่ไม่ได้ ไม่บ่อยมากถ้าเป็นเป็ดไข่ส่วนใหญ่จะเป็นเป็ดที่เขาเลี้ยงสวยงามเป็ดไข่ก็มีเหมือนกันแต่ราคาจะสูงกว่าเป็ดทั่วไปหน่อยครับผม
ค่ะ จริงๆถ้าขายตัวนี้เท่าไหร่พี่
ถ้าตัวนี้ก็อยู่ประมาณ100 บาทครับตัวเล็ก
อ๋อแต่ว่า
100 150แล้วแต่ฟาร์มแต่ละฟาร์มก็ราคาไม่เท่ากัน
ตัวนี้พี่ไม่ได้ขาย
ใช่ครับตัวนี้ เด็กๆที่ร้านก็เลี้ยงไว้ครับผม
อ๋อเขาเลี้ยงไว้
โตขึ้นโตขึ้นมันจะมีจุกนี้เหมือนกันไหมครับ
มีครับจุกจะใหญ่กว่านี้ครับ
อ๋อจุกใหญ่ตามตัวไปเรื่อยเลยใช่ไหมคะนี้
ใช่ใช่ครับผมขนจะเป็นปุยๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นลูกไก่งวงอายุประมาณ2 เดือนนะครับผมอันนี้ราคาตัวละ200 บาทครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ยังไม่ทราบเพศยังดูเพศค่อนข้างยากนิดนึง
ค่ะ
ราคาตัวละ200 บาทเชื่องอันนี้ปล่อยได้ เลี้ยงปล่อยกินผักกินหญ้ากินพวกแมลง พวกตะคงตะขาบแมงป่องได้ครับ
ค่ะ มีหลายสีเหมือนกันนะคะเนี่ย
มีหลายสีครับไก่งวงเขาจะมีหลายสีครับ
ค่ะ
หลักๆบ้านเราก็จะเลี้ยงกัน3สายพันธุ์
ค่ะ สีไม่มีผลต่อราคาเลยใช่ไหมคะพี่
ไม่มีที่ร้านส่วนใหญ่จะขายเท่ากันหมดครับ
ค่ะแล้วลูกค้านิยมสีไหนคะพี่
ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวครับ
ค่ะ
สีขาว American White เขาจะเรียก American White
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสลัมมอนะครับผมอายุประมาณ5 เดือน
ค่ะ
ตัวเล็กๆน้ำหนักก็ประมาณ3 ขีด
ค่ะ
ราคาอยู่ที่คู่ละ 1,500 บาทครับผม
กรงนี้เหมือนมีตัวผู้สองไหมคะเนี่ย
ใช่ตัวผู้2ตัวครับ
ตัวเมียหนึ่งใช่ไหมคะ
ตัวเมีย
ใช่ตัวเมียไหมตัวข้างใน
1 ตัวครับในนี้ใช่ครับ
อ๋อโดนบังมิดเลย
ตัวผู้จะไม่ตีกันเพราะว่าเขาคลอกเดียวกันโตมาด้วยกัน
ปกติเขาจะตีกันถ้าเป็นตัวผู้อยู่ด้วยกัน
ใช่ครับถ้ามาคนละรุ่นเขาจะตีกันครับผม
อ๋ออันนี้อยู่ด้วยกันได้
ใช่ครับผม
ค่ะ อายุเท่าไหร่กันแล้วพี่เริ่
อายุประมาณ5 เดือนครับผม
มไข่หรือยังคะนี้
เริ่มไข่แล้วครับเริ่มไข่แล้วครับ
อ้าวแล้วนี้เขาเป็นคู่กับคู่ไหนอะพี่
ไก่จริงๆตัวผู้1ตัวตัวเมียได้หลายตัวครับ จริงๆก็มีหลายตัวตัวเมียค่อนข้างเยอะชุดนี้แต่ว่าลูกค้าขอแบ่งไปเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ แยกขายไหมพี่
แยกได้ครับผม
ค่ะ ถ้าแยกก็คือราคาเท่ากันไหม
แยกก็ส่วนใหญ่ตัวละ800ครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกกระทาไข่นะครับผมอันนี้อายุ ประมาณ2 เดือนนี่ไข่แล้วไข่ทุกวันเลยวันเป็นร้อยๆใบแล้ว
ค่ะ รวมกันไหมพี่ตัวผู้ตัวเมียไหมคะนี้
ตัว คละกันครับตัวผู้มีไม่กี่ตัวครับตัวเมียเยอะๆในนี้ครับ
ค่ะ
ราคาตัวละ50 บาทอันนี้ไข่ทุกตัวเลยครับ
ตัวผู้ราคายังไงคะพี่
นี่ไข่ ตัวผู้ขายที่ร้านขายอยู่30 บาทครับผม
ค่ะ แต่นี้เราแยกออกใช่ไหมพี่ตัวผู้ตัวเมีย
แยกออกครับ ตัวผู้ก็จะหน้าแดงๆอกแดงๆนะครับตัวผู้
ค่ะ อ๋อนี่ตัวผู้
ใช่ตัวเมียก็จะลายๆอกก็จะลายหน้าก็จะไม่แดงตัวผู้จะหน้าแดงๆครับ
อ๋อสีเขาจะแดงกว่า
ใช่อกจะแดงหน้าจะแดงเนี่ยครับ
อกจะแดงเนี่ยค่ะเทียบกันสองตัวเนี้ย อันนี้ตัวผู้ นี่ตัวเมีย โชว์หน่อยลูก
ใช่ครับผม
ค่ะ
อันนี้ไข่หมดแล้วครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไก่ไข่นะครับผมอันนี้ไก่ไข่ให้ไข่แล้ว
ค่ะ
ราคาหน้าร้านอยู่ที่ตัวละ280 บาทครับผม อายุชุดนี้อายุก็ประมาณ7 เดือน 6-7 เดือนครับ
ค่ะ
ให้ไข่กันแล้วครับผม
อันนี้ก็เก็บไข่ทุกวันเลยไหมคะเนี่ย
เก็บไข่ทุกวันเลยครับช่วงนี้
ตัวผู้ตัวเมียราคาเดียวกัน
มีแต่ตัวเมียครับตัวผู้ตัวนั้นเป็นไก่สวยงามเอามาใส่เพื่อกระตุ้นให้เขาออกไข่ไว
อ๋อ ค่ะ
จะเป็นไก่ตัวผู้นั้นไม่ใช่ไก่ไข่นะ
กระตุ้นหมายถึงยังไงพี่ คือให้เขาผสมพันธุ์เหรอหรือว่า
ใช่ครับเร่งการไข่ของเขาพวกนี้ครับถ้ามีตัวผู้กระตุ้นก็จะไข่ค่อนข้างถี่หน่อย
ค่ะ ค่ะ อ๋องั้นทุกกรงก็จะมี
แต่ว่าไม่จำเป็นอ๋อไม่ได้ใส่ทุกกรงก็สับเปลี่ยนกันไปครับผมก็วนๆไป
ค่ะ
มาให้ยนต์โฉมตัวผู้บ้าง
ไม้ยนต์โฉมตัวผู้บ้างใช่ครับ
ค่ะ
ก็จะได้ไม่เหงา เป็นไก่แจ้นะครับผมไก่เตี้ย อันนี้คู่ละ900 บาทครับผม จะออกสีแฟนซีจากดำๆ
ตัวเมียหน้าดำ
มีจุดสีขาวๆใช่ตัวเมียสีดำครับผม
ค่ะ ตัวเมียสีดำหน้าดำ
ตัวผู้จะสวยนะสร้อยเป็นประกายเหมือนสะเก็ดดาวเลยจะเป็นจุดสีขาวอันนั้นคือสร้อยเขา
ใช่ใช่เหมือน ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
ขนปีกก็จะเป็นขาวเปลือกๆนิดนิดนึงจะเป็นแฟนซี
ให้ไข่หรือยังคะเนี่ย
ไข่แล้วไข่แล้ว
ไข่แล้วนะคะเนี่ย
ใช่ราคาคู่ละ900 บาทครับ
ค่ะ เมียตัวเมียจะออกหน้าดำๆอ่ะแต่
ตัวเมียจะเป็นสีดำครับผม
ค่ะดูแต่จะตรงตัวผู้ดิคะเนี่ย เขาจะมีเหมือนเกล็ดขาวๆนะคะ
ใช่ครับ นี่ก็จะเป็นไก่มินิโคชินนะครับผม ผู้เมียราคาอยู่ที่คู่ละ 1,500 บาทครับ
ตัวเมียสีขาว
ตัวเมียสีขาวครับผม
ค่ะ แล้วอย่างนี้ลูกเขาจะผสมไหมเนี่ยพี่
ตัวเมียก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้ตัวเมียจะเป็นอีกสายพันธุ์นะ <laughs> ผสม
อ้าวผสมข้ามสายพันธุ์เลยเหรอคะ
กันได้ครับพอดีตัวเขาขาดตัวเมียก็เลยเอาอีกสายพันธุ์หนึ่งมาใส่ ให้เขา
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่คะเนี่ย
เป็นไก่ 1,500 บาทครับผม นี่ก็จะเป็นไก่ซีไบรท์นะครับ สีทอง อันนี้จะเหลือแต่เพศผู้ อาทิตย์นี้จะเหลือแค่2ตัวนะครับผม
ค่ะ
นี่ราคาอยู่ที่คู่ละ 1,500 บาทครับผม แต่อันนี้ก็สามารถสั่งได้มีทุกอาทิตย์ครับ ไก่ซีไบรท์ผมตอนนี้มีเยอะครับ
ค่ะ
มีทั้งสีเงินแล้วก็สีทอง อันนี้ราคาพิเศษกันเลยครับ ก็จะเป็นไก่แจ้ไก่เตี้ยนะครับผม ก็จะเป็นสีแฟนซีหน่อยตัวเมียจะเยอะหน่อยจะมีตัวผู้1ตัวเมีย3อันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ900 บาทครับผม
ค่ะ
แล้วตัวเมียอย่างเดียวก็ตัวละ400 บาทอันนี้เตี้ย
เตี้ยมากอ่ะ
ใช่ครับเตี้ยมากเลยตัวเมียค่อนข้างเตี้ยมาก
อันนี้เขายืนแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้เขายืนนะครับก็ไม่ได้นอน <laughs> ตัวเมียจะเตี้ยมากครับ
<laughs> ไก่ย่อขานะ
ใช่ใช่ครับเหมือนเขานอนเลย
<laughs>
จะมองเหมือนเขานอนเลยขาก็สั้นนิดเดียว
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นไก่ซาลามอนะครับผม ซาลามอผู้เมียอายุประมาณ7 เดือน ตัวผู้อายุประมาณ7 เดือนครับ ราคาคู่ละ
ค่ะ
1,500 บาทครับผม
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
ใช่ตัวค่อนข้างเล็กครับผม
ค่ะ
อันนี้ให้ไข่แล้วนะครับผม
ค่ะ
ตัวเมียให้ไข่มาแล้ว
ตัวเมียเล็กมากเลยค่ะตัวผู้ก็ไม่ใหญ่นะคะเนี่ย
ใช่ครับผม
ตัวเล็กน่ารักเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นซาลามอเหมือนกัน อันนี้ไก่จะอายุประมาณ5 เดือน เดือนยังไม่ขึ้นเลย ประมาณ4 เดือนกว่าๆถึง5 เดือน อันนี้ค่อนข้างเชื่อง ฟอร์มก็จะสวย ราคาคู่ละ 1,500 บาทเหมือนกันครับผม อกจะเชิดนะ
ไก่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะพี่
มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ ก็สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเหมือนกัน
ใช่ครับผมจะส่งให้ทั่วประเทศได้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นไก่แจ้นะครับผม ไก่แจ้ธรรมดาขากลางๆ อันนี้อายุประมาณ3
ค่ะ
เดือนราคาอยู่ที่ตัวละ100 บาทครับผม จะมีขากลางขา สั้นขายาว อันนี้ราคาตัวละ100
ค่ะ
บาท มีทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียตัวนี้เล็กนะคะเนี่ย
ใช่ครับผมจะมีเหลือตอนนี้จะมีเหลืออยู่2กรงครับ
ค่ะ ค่ะ ข้างในก็สวยค่ะนี่ สีสวยนะคะนี่
อันนี้เลี้ยงเล่นๆได้ครับผมตามบ้าน
หลบอยู่ข้างใน ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไก่แจ้นะครับผมไก่แจ้ไก่เตี้ยนะครับผม
ค่ะ
อายุประมาณ 6-7 เดือนราคาคู่ละ900 บาทครับผม
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
มีเข้ามาเรื่อยๆครับแต่อาทิตย์นี้ไก่แจ้เหลือน้อยครับสวยๆจะเหลือน้อยหน่อยครับผมจะมีเข้ามาทุกอาทิตย์ครับ
วันนี้ก็เหลือน้อย ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์นี้เหลือน้อยทุกอย่าง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมินิโคชินขนย้อนนะครับผม
อ๋อมินิโคชิน
ใช่ อันนี้ก็ราคาตัวละ 1,000 บาทครับผม
ค่ะ
อาทิตย์นี้ก็จะเหลือแค่2ตัวจะเหลือน้อยมากครับ สีสวยนะ
มองแวบๆหนูนึกว่าซิลกี้ตอนแรก
ได้ครับเป็นมินิโคชินครับผม
ค่ะ
ขนจะสวยนะปุยๆยังกระแกะเลยครับ
ค่ะ
จะมีเหลืออยู่แค่2ตัว
อันนี้ตัวผู้ทั้งคู่เหรอคะพี่
อาทิตย์นี้มีเข้ามา ใช่ครับมันมีเหลือตัวผู้2ตัวครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะนี้
ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทครับ
ค่ะ ตัวละนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เอาตัวผู้1ตัวตัวเมีย1ตัวครับอีกตัวตัวเมียตัวสีขา
เอาไหนสีขาวตัวเมียเหรอคะ
วตัวเมียใช่ครับผม
อ๋อ หนูเห็นมีหงอน หนูก็นึกว่าตัวผู้ แต่ตัวนี้ก็คือตัว
ตัวขวาตัวผู้ใช่ครับใช่ครับผม
นี้ตัวผู้ ค่ะ
ไก่มินิโคจินนะครับผมจะคนละสีตัวผู้กับตัวเมียคนละสีกันอันนี้ราคาอยู่ที่
ค่ะ
1,500 บาทครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่เนี่ย
อายุประมาณ8 เดือนครับ
ให้ไข่แล้วนะคะ
ให้ไข่แล้วครับผมราคาอยู่ที่
ค่ะ
1,500 บาทครับผม นั้นก็จะเป็นนกพิราบโมนิน่านะครับผมเป็นนกพิราบแฟนซีราคาคู่ละ 1,500 บาทครับผมอันนี้ก็สามารถลดราคาได้อีกครับ สำหรับลูกค้าพิเศษที่มาจากทางช่องนะครับสามารถแจ้งมาได้ครับผม
นกพิราบก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ครับผมนกพิราบแฟนซีก็จะมีค่อนข้างหลายสายพันธุ์หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนกพิราบเฟ้นนะครับเป็นนกพิราบเนื้อตัวค่อนข้างใหญ่มากจะหนักกว่าไก่แจ้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ราคาคู่ละ 2,000 บาทครับพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องก็สามารถลดราคาได้อีกครับผมแค่แจ้งว่ามาจากทางช่องตัวค่อนข้างใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ ใช่ ตัวใหญ่มากเลยอะค่ะ
ชุดนี้ไข่แล้วตัวเมียให้ไข่แล้วครับผม
ค่ะ
ตัวผู้นี้จะเป็นตัวสีน้ำตาลออกสีน้ำตาลเปลือกๆตัวเมียจะเป็นสีขาวครับ
ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยอะค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าแจ้งมาจากช่องก็ยังสามารถลดราคากันได้
ใช่ครับผมลดราคาได้อีกครับสำหรับลูกค้าที่มาจากทางช่องครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นแพะแคระปิกมี่นะครับจะเป็นสายพันธุ์ ในไนจีเรีย
ค่ะ
dwarf นะครับ
ค่ะ
อันนี้จะมีทั้งผู้ทั้งเมีย ราคาก็จะเริ่มต้นสตาร์ทที่ 10,000 บาทตัวผู้เริ่มต้นที่ 10,000 บาทราคาก็ขึ้นอยู่ตามสีด้วยครับผม
ค่ะ สีไหนราคาสูงคะพี่
อย่างสีน้ำตาลตัวนี้ก็เริ่มที่ 10,000 บาทนี่จะเป็นเพศผู้ตัวสีดำๆพวกนี้ก็จะเริ่มที่
ค่ะ
10,000 บาทครับผม
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็ 13,000 บาทจะเป็นเพศผู้เหมือนกันครับ
ค่ะ
มีลายจะค่อนข้างสวยหน้าก็จะค่อนข้างสวยมาก
โอ้โชว์หน้าหน่อยลูก
แล้ว ตัวนี้ก็ราคาจะค่อนข้างสูงนิดหนึ่งจะเป็นสีวัวนม
ค่ะ
น่าจะเหมือนวัวนมเลยเห็นไหมครับแล้วก็เตี้ย อ้วนเตี้ยขาสั้นมากคอสั้นกะโหลกใหญ่ครับน่าจะสั้นๆตัวนี้เป็นเพศเมียราคาอยู่ที่ 25,000 บาทครับผม
เป็นจากสีด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ทรงเขาด้วย
ใช่ครับขึ้นอยู่กับสีด้วยครับผมขึ้นอยู่กับสีกับความนิยมของ
ค่ะ
ยุคปัจจุบันด้วยครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีออก
ค่ะ
silver ขาว
ค่ะ
ตัวนี้ก็เตี้ยกลมสั้นเป็นเพศเมียเหมือนกันอันนี้ราคาอยู่ที่ 20,000 บาทครับผม
ส่วนข้างในล่ะคะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเพศผู้
ค่ะ
ตัวนี้ mark ก็สวยเพราะว่าตัวพื้นตัวสีขาว
ค่ะ
ตัว mark ก็สีหน้าก็จะเป็นสีน้ำตาล สีดำที่หน้า
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่
ค่ะ
13,000 บาทครับ
ค่ะ ได้ยินเสียงร้องแล้วค่ะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็สามารถส่งได้ทั่วประเทศ
ส่งได้ทั่วประเทศครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ส่งคาเฟ่หลายคาเฟ่เหมือนกัน
ค่ะ ทางร้านก็สามารถจัดส่งได้เหมือนกันนะคะแพะนี้
ใช่ครับทางร้านสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศเหมือนกันครับผม
ค่ะเพจติดต่อทางร้านนี่สามารถติดต่อได้ที่
เพจติดต่อทางร้านนี้ก็คือ ร้านอันดามัน
อันดามัน
นกสวยงามจตุจักรมีนครับผม
ค่ะเบอร์โทรล่ะคะ
เบอร์โทรนี่ก็ 0812365697 ครับ 0826457396 ครับผมเบอร์ร้านก็จะมีอยู่2เบอร์ครับผม
ค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้นะคะต้องการอะไร
ใช่ครับผมสามารถติดต่อใช่ครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม
ค่ะ ค่ะก็สามารถที่จะจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศนะคะ
ใช่ครับผมจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศเลยครับผม
ค่ะร้านก็จะหยุด2 วันก็คือวันจันทร์กับวันอังคาร
ใช่ครับผมเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์ครับผม5 วันต่อสัปดาห์ครับผม
จันทร์อังคารนี่สามารถติดต่อสอบถามได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลาครับ
ได้นะคะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหนูฮิปโปเนาะจะเป็นแกตบี้สายพันธุ์หนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ 1,500 บาทมีทั้งตัวเพศผู้และเพศเมียนะครับผม ชุดนี้อายุประมาณ เดือนครึ่งครับ
ตัวผู้ตัวเมียราคาเดียวกัน
ปกติตัวเมียจะราคาสูงกว่าครับประมาณ
อ๋อ
400-500 บาทครับ
ค่ะ
ตัวผู้จะถูกกว่าเพราะว่าตัวผู้มีค่อนข้างเยอะกว่า นี่จะมีสีช็อกโกแลตแล้วก็จะมีสีดำ
สีมีผลต่อราคาไหมพี่
ส่วน ก็มีผลต่อราคาเหมือนกันจะมีหลายสีครับพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ความสวยของแต่ละตัวอีกและส่วนด้านล่าง ส่วนกรงด้านล่างก็จะเป็นเพศผู้นะครับผม เพศผู้นั้นอายุก็หลายเดือนครับเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย